แล้วเรารู้จักกับทางคนที่แจ้งความ
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าใคร
อยากอยากจะชี้แจงยังไงบ้างครับ
พอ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 
ด้านนู้นด้านนู้น
คือตอนนี้ก็ต้องขอคิดก่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องมันผ่านมาจะสิบปีแล้วค่ะ
แต่เรายอมรับไหมครับ
รับสภาพไหมครับเบื้องต้นดรครับ
เรายอมรับไหมครับคุณพ่อ
ไม่ยอมรับครับ
คุณพ่อปฏิเสธไหมครับ
ปฏิเสธครับ
อยากจะชี้แจงยังไงบ้างครับ
ก็ผมยังไม่ทราบรายละเอียดเลย
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคนะครับ
ครับขอบคุณครับ
มีคนนะ
ครับผม
คุณพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พ่อก็เป็นคนตามหมาย
ครับผม
ก็ทางเจ้าหน้าที่ที่จับกุมได้แจ้งรายละเอียดแล้วนะครับก็เดี๋ยวว่าติดต่อได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเชิญข้างบน
ได้ครับ
ครับ
ดรครับ ส่งผู้หญิงไปจริงแล้วครับ
จะทำจริงไหมครับพี่ดรครับ
คุณพ่อนะครับเราเราแบบมีวิธีการยังไงครับในการที่จะให้ให้หญิงหลอกหนีไปครับ สามารถที่จะไล่พฤติกรรมได้ไหมครับ